สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสโลวักในโอกาสวันรัฐธรรมนูญของสาธารณรัฐสโลวักซึ่งตรงกับวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่า พระท่านนายปีเตอร์เปเลกรินีประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสโลวักกรุงบราติสลาวา ในโอกาสวันรัฐธรรมนูญของสาธารณรัฐสโลวักข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวสโลวัก ความสัมพันธ์ฉันมิตรที่มั่นคงระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐสโลวักได้เจริญงอกงามมาอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความมุ่งมั่นร่วมกันประเทศของเราทั้งสองจะส่งเสริมและพัฒนาความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างกันในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านการค้าการท่องเที่ยวรวมทั้งการลงทุนในเทคโนโลยีชั้นสูงและอุตสาหกรรมสีเขียวเพื่ออนาคตอันรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอุซเบกิสถาน ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอุซเบกิสถานซึ่งตรงกับวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่า พระท่านนายชัฟคัส มีซีโยเยฟประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอุซเบกิสถานกรุงทัชเคน ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอุซเบกิสถานข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอุซเบกิสถาน ตลอดสามทศวรรษของความสัมพันธ์การทูตที่มีต่อกัน ความสัมพันธ์ฉันมิตรอันใกล้ชิดระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐอุซเบกิสถานได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศทั้งสองจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนการเกษตรและการท่องเที่ยวให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมการแข่งขันเรือใบรายการ Porto Portal ห้าสิบสอง Super Series Sailing Week เก็บคะแนนเป็นวันที่สี่
วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้า นาทีตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรสเปน ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าเรือปอร์โตพอร์ทัล เกาะมายอร์กา ส่งร่วมการแข่งขันเรือใบ รายการ Porto Portal ห้าสิบสอง Super Series Sailing Week ร่วมกับทีมวายุจากประเทศไทยเป็นวันที่สี่ วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด สาม race แต่ละ race เป็นไปอย่างเข้มข้นดุเดือด ซึ่งวันนี้คลื่นลมค่อนข้างแรง ทีมวายุต้องแก้ไขสถานการณ์ตลอดการแข่งขัน โดยการแข่งขัน race ที่หนึ่ง ทีมวายุเริ่มออกสตาร์ทค่อนข้างดี แต่พอแล่นไปได้สักระยะกลับมีปัญหาใบเรือไปเกี่ยวกับเชือก ทำให้เสียจังหวะในการกางใบเรือ จนร่วงตกอันดับไปอยู่รั้งท้าย แต่พอใกล้ถึงเส้นชัยก็สามารถตีตื้นขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตาราง จากนั้นใน race ที่สองสามารถขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบของตาราง และใน race ที่สามทีมวายุอ้อมทุ่นในระยะประชิด ทำให้เรือไปโดนจุด mark ของกรรมการ ซึ่งถือว่าฟาวล์ต้องทำการกลับหัวเรืออีกรอบ ทำให้เสียเวลา แต่ด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของทีม ทำให้สุดท้ายก็สามารถตีตื้นขึ้นมาอยู่อันดับที่เก้าของตารางสรุปผลการแข่งขัน สี่ วันรวม แปด race ทีมวายุจากประเทศไทย ทำคะแนนรวมอยู่ลำดับที่ สิบสอง ของรายการ ภายหลังจบการแข่งขันในทุกวันสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะทรงร่วมประชุม วางแผนกับทีมวายุเพื่อวิเคราะห์ถึงปัญหาและปรับกลยุทธ์วันต่อวันการแข่งขันเรือใบรายการ Porto Portal ห้าสิบสอง Super Series Sailing Week กำลังเข้มข้น ผ่านไปแล้ว สี่ วันเก็บคะแนนไปแล้วรวม แปด race ยังต้องแข่งขันเพื่อเก็บคะแนนอีก สอง race ในวันนี้ ซึ่งเป็นการแข่งขันวันสุดท้าย ต้องลุ้นให้ทีมวายุทำคะแนนตีตื้นขึ้นมาอยู่อันดับต้นๆของตาราง ซึ่งคณะกรรมการจะนำผลคะแนนทั้ง ห้า วันรวม สิบ race มารวมกัน เพื่อให้ได้ทีมที่ได้คะแนนสูงสุดของสนาม Porto Portal และเก็บเป็นคะแนนรวมสนามที่ สี่ ของรายการ ห้าสิบสอง Super Series สองพันยี่สิบสี่ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
จบ